เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เราใช้งานแอป TikTok มาเป็นเวลานานเนี่ยจะพบว่าคอนเทนต์ที่มันโชว์อยู่ในตอนนี้เนี่ยเป็นเนื้อหาที่บางทีเราไม่ค่อยชอบเลยนะครับในคลิปนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าให้คอนเทนต์ที่โชว์อยู่ในหน้าฟีด TikTok ของเราเนี่ยเป็นในแบบที่เราชอบเป็นในหมวดหมู่ที่เราชอบนั่นเองนะครับเราชอบคอนเทนต์แบบไหนก็ให้มันโชว์ให้เราเห็นเยอะขึ้นตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับวิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอาละครับเรามาดูกันเลยครับวิธีการตั้งค่าให้ TikTok ของเราเนี่ยแสดงเนื้อหาคอนเทนต์ในแบบที่เราชอบจริงๆนะครับอันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน TikTok ของเราเลยนะครับ พอเราเข้ามาในแอป TikTok แล้วนะครับจากนั้นให้เราสังเกตที่ปุ่มเมนูด้านล่างนะครับให้เราไปที่โปรไฟล์ของเราที่อยู่บริเวณมุมขวาล่างนะครับกดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้ามา